บทความจากอาจารย์วศิน อินทสระ เรื่องการยึดมั่นถือมั่นในความรัก ความสุขจากการไม่ยึดมั่นถือมั่น ในทำนองเดียวกัน คนที่จิตใจยังเยาว์ ยังไม่ได้รับการพัฒนาทางจิตใจ ย่อมพอใจหมกมุ่นมัวเมาอยู่ในกาม หมกตัวอยู่ในกาม กามนี้เท่านั้นเป็นบ่อเกิดแห่งความสุข แม้ถูกหนามแห่งกามทิ่มแทงเอา ถูกไฟคือกามเผาลนเอาก็ยังไม่รู้สึก สำคัญผิดไปอีกว่าเป็นเพราะเหตุอื่นและโทษสิ่งนั้นสิ่งนี้ ที่แท้เป็นเรื่องของความใคร่ในกามของตนเอง เป็นเครื่องความยึดมั่นของตนเอง ตัวอย่างเช่น ชายหนุ่มรักหญิงสาว ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเป็นความรักใคร่ในกามคุณ เสียมากกว่าความรักแท้รักบริสุทธิ์ แต่เขายังเข้าใจผิดว่าความรักของเขาบริสุทธิ์ เขารักด้วยต้องการเชิดชูเชยชมรูป เสียง กลิ่น รส และสัมผัสทางกาย ที่จะพึงได้จากผู้หญิงคนนั้น แม้จะมีเรื่องคุณธรรมและความเห็นอกเห็นใจเจือปนอยู่ด้วยก็ตาม ข้อพิสูจน์ว่าเขารักใคร่ด้วยอำนาจกามคุณก็คือ ถ้าหญิงผู้นั้นไปเกี่ยวข้องกับชายอื่นในแง่เสน่หา เขาจะโกรธมาก อาจทำลายชีวิตของหญิงผู้นั้นเสียก็ได้ นี่หรือรักแท้ รักบริสุทธิ์ ความจริงมันก็คือกามคุณ ที่เขาพากันเรียกเสียใหม่ว่าความรัก เพราะความรักของเขาเต็มไปด้วยความยึดมั่น หวงแหน คับแค้น เร่าร้อน ริษยา และทำให้เกิดโทสะง่ายที่สุด ในกรณีที่หญิงสาวรักชายหนุ่มก็เหมือนกัน ความสุขจากความไม่เห็นแก่ตัว เพจอาจารย์วศิน อินทสระ